สวัสดีครับทุกคนมาแห่เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เจอกันค่อนข้างถี่ฮะ เมื่อช่วงสายๆเนี่ย ผมก็ทำการลงคลิปนะครับ ในการแจกในกิจกรรมคลิป Always ไปแล้วนะครับ ในช่วงเย็นวันนี้ฮะนะ ผมก็จะลงคลิปเกี่ยวกับการสุ่มกล่องครับผมเป็น อี พี ที่สองกันแล้วครับ การเปิดกล่องอีเวนต์นะนี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่บอกได้เลยว่าเป็นการเปิดกล่องอีเวนต์ครับ ซึ่ง นะครับ ผมเองเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยกล่องแรกเนี่ยเปิดไปแล้วนะ หมื่นสองพัน ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกลางครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ นะ มีอยู่ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญครับ ก็น่าจะเปิดได้หลายสิบกล่องอยู่แล้วครับผม แล้วก็ใน อี พี ที่สามนะครับ อี พี ที่สาม ย้ำนะ อี พี ที่สาม ก็จะมาเปิดกล่องที่กล่องที่สามครับ ก็คือกล่องละสองร้อย แต่วันนี้ฮะ เรามาดูของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ เพราะเราจะเปิดกล่องกลางก่อนนะครับผมซึ่งของรางวัลนั้นบอกได้เลยว่ามีเจ้าสกายลอสครับ แล้วก็มีคนขับนะครับ ทั้งตัวเก่าตัวใหม่ แล้วก็มีเจ้าชุดสีนะครับ ตัวเก่าตัวใหม่ แล้วก็ชิ้นส่วนครับผม <laughs> นี่ ชิ้นส่วนของปืนลูกซองใหม่ๆกันด้วยนะ บอกได้เลยว่าถ้าใครอยากยังไม่มีสกายลอสนะครับ เปิดกล่องนี้มีโอกาสได้ครับ ต้นผมเนี่ยมีแล้วนะ สิ่งที่อยากได้ก็คือเป็นเหรียญพวกนี้ครับ เหรียญสุ่มทอง แล้วก็เซลล์พลังงาน นะครับ แล้วก็เป็นปืนครับ แน่นอนครับผมอยากได้ปืนที่เป็นขนาดกลางครับ อีกสัก สองสามกระบอก เออ ไม่รู้ว่างกไปหรือเปล่านะ แต่อยากได้สักสองสามกระบอกอ่ะ เออ ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย อยากได้สักสองสามกระบอกครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ว่าความฝันของผมนั้นจะเป็นจริงไหม เดี๋ยวผมจะทยอยเปิดก่อนนะ เขาเรียกว่าเปิดเอาเลิกเอาชัยสัก สี่ห้ากล่องก่อนนะครับ เปิดเลยกล่องแรกฮะ นะครับ แล้วค่อยเปิดแบบรัวๆนะ ปึ๊บลองดูครับ เอาเลิกเอาชัยสักนิดนึงนะครับ เอ้ย เรียบร้อยครับ มีชิ้นส่วนมีทองครับ อุ้ย ทองออกแต่หัววันครับ ผมจะได้กดทองครับ ได้ทองมาแล้วครับ พันห้า โอ้โห กล่องแรกก็บอกได้เลยว่าแจ่มแมวครับ เป็นอะไรที่ดีจริงๆฮะ กล่องแรกก็ได้ทองมาเลยครับ โอ้โห น้ำตาจะไหลครับ การเปิดครั้งนี้ ไม่อยากจะพูดเลยว่า จะเป็นยังไงต่อฮะ ยังไม่อยากจะพูดครับเพราะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปมาแล้วครับผมชิ้นส่วนยาวๆครับกดเลยฮะ ไม่ซีเรียสครับ ฮัมเมอร์ น่าจะเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่นะตรงนี้ ใช่ปะขนาดใหญ่ปะเนี่ย ขนาดหนักจริงด้วยครับ ไม่เป็นไรเอาหมดครับ มาแล้วฮะ หลังจากที่ได้ทองมาครับ กล่องที่สองนั้นนั่นเป็นชิ้นส่วนปืนกันเลยครับ ดูสิจะมีอะไรเปลี่ยนไหมอ่ะมีเหรียญมาทางขวามือครับ แล้วก็มีชุดสีมีอะไรอ่ะมีกดไม่ถูกกดขวาครับ ฟึบโอ้โห ไม่ได้เหรียญทุกคนเหรียญมันย้ายหนีครับ ได้ชิ้นส่วนเจ้าสกายลอสมาหนึ่งพันครับเฮ้ยโคตรตื่นเต้นนะทุกคนห้ากล่องแรกนี่โคตรตื่นเต้นเลยนะสามนะครับกล่องที่สี่ฮะ กล่องที่สี่กันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวมันจะยาวเกินครับเฮ้ยชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ มันก็จะวนๆอยู่อย่างนี้แหละครับเพราะว่ากล่องนี้อุ้ยกดผิดทุกทีครับ เพราะว่ากล่องนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับนะไม่ได้มีอะไร ปึ๊บ ก็เรียกได้ว่าดูกันแบบสนุกๆครับลุ้นไปด้วยกันนะฮะแบบนี้เลยกล่องที่ห้าแล้วมั้งเนี่ย ปึ๊บกดแต่ตรงกลางอย่างเดียวเลยครับผมอะนะครับกดตรงกลางอย่างเดียวเลยครับ ได้ชิ้นส่วนเจ้าฮัมเมอร์แบบรัวๆครับ อ่า คราวนี้เราก็เปิดเลิกเปิดใช้ไปแล้วห้ากล่องก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคฮะเพราะว่าได้ชิ้นส่วนปืนชนิดเดียวกันเนี่ย ถึง สองสาม เที่ยวนะแล้วก็ได้ทองมาด้วยครับ คราวนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดแบบ อ่าสิบกล่องกันเลย นี่สิบกล่องกันไปเลยปัง ดูซิว่าจะมีอะไรโผล่มาให้เราเห็นบ้างครับ โผล่มาแบบหน้าตาสวยๆโอ้โหชิ้นส่วนบานเลยครับผมเหมือนก็จะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ เปิดเลยแล้วกันครับอัตโนมัติป้าบ เรียบร้อยฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษอ้าวได้ชุดสีมาได้เซลล์พลังงานมา ห้าพัน ครับโอ้โหแจ่มครับ แต่ชุดสีผมก็มีแล้วนะ งานนี้สงสัยจะได้ปืนอะไรก็บอกกันแล้วครับงานนี้ฮะ จัดไปฮะ สิบกล่องแรกครับไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นนะครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนักไปดูสิบกล่องต่อไปกันเลยครับ ปัง โอ้โหโหโห ลุยลุย ฟึบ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 โอ้โหจุดสี แล้วก็อะไรไม่รู้ดูไม่ทัน นะครับดูไม่ทันนะครั้งนี้ผมก็จะให้เปิดอัตโนมัติอีกเช่นเดียวกันนะ ไปครับ เปิดอัตโนมัติอัตโนมัติครั้งที่สองดูซิว่าจะเป็นไง เปิดเลย ได้ชุดสีมาอีกแล้วครับทุกคน แล้วก็ชิ้นส่วนปืนจำนวนมากเฮ้ยได้ทองมาพันห้าโอ้ yes นี่ครับได้ทองมาพันห้าครับโอเคเลยงานนี้สวยงามครับ เยี่ยมครับได้คนขับมาเพิ่มด้วยนะครับชิ้นส่วนปืนอีกมากมายครับ ฮ่า เยี่ยมเยี่ยม เนี่ยขอให้มีทองติดมาสักครั้งหนึ่งนะครับอยู่ในส่วนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ การเปิด อีกสิบกล่องครับเป็นครั้งที่สามนะ ปัง ดูซิว่าจะเป็นยังไง ก็เรียกได้ว่าเปิดกันยาวๆไปเลยฮะอุ๊ยเห็นอะไรแวบๆเป็นชิ้นเป็นอัน เอ้ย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  อ่าเลื่อนหน่อยเลื่อนซะหน่อยเขาเรียกว่าเลื่อนซะหน่อยสลับซะหน่อยนิดนึงนิดนึง นะครับนิดนึงนิดนึงนิดนึง เปิดกันเลยครับอ่า ได้ทองติดไม้พันห้าทุกคนโอ้โหเยี่ยมครับแล้วก็ชิ้นส่วนยาวๆครับโอ้โหชิ้นส่วนสกายลอสครับ แล้วก็ชิ้นส่วนปืนต่างๆนะ ก็ถือว่าโอเคฮะ มีทองติดมาแบบนี้ครับ เยี่ยมฮะ แหม แต่ถ้าได้ปืนแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักกระบอก มันก็ดีนะทุกคน โอเคฮะ หลังจากที่เปิดไปแล้วครับ นะ ครั้งละสิบกล่องสามกล่องเนี่ยให้เปิดอัตโนมัติ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเปิดสิบกล่อง แต่ผมจะเลือกเองฮะ ก็คงจะได้อีกสัก เอ่อ สองสามเที่ยวมั้งเนี่ยนะครับ ไป อันนี้จะเลือกเองครับทุกคน ดูซิว่าอัตโนมัติกับเลือกเองนั้นจะเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย คนขับมีเหรียญ มีเหรียญ มีเหรียญ มีเหรียญด้วย มีตะไคร้รอด เปิดข้างหลังครับ ไล่มาจากทางขวาก่อนเลยนะครับ เลื่อนขวาสุดครับ เปิดครับ ปัง ชิ้นส่วนปืนครับ เอ่อ ไล่เลยลองไล่ดูก่อน ปึ๊บ ชิ้นส่วนอีกแล้วฮะ ข้ามครับ ได้คนขับครับผม ข้ามครับ ได้ชิ้นส่วนตะกายรอดครับ ข้ามครับ ได้คนขับอีกแล้วครับผม เฮ้ย ลองข้ามอีกที ได้ชิ้นส่วนตะกายรอดครับ แหม อ่า ลองอีกหน่อย อีกหน่อย ข้ามไปอีกอันหนึ่ง ชิ้นส่วนปืนครับ คราวนี้ข้ามสองอัน ปึ๊บ ชิ้นส่วนปืนครับ ติดกันเลย ได้ทอง โอ้ย ก็ยังได้อยู่ครับ เพราะถือว่าได้ทองมาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าลุ้นสุดๆครับ โอ้โห อยากจะได้เป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะครับ แต่ได้คนขับมาเยอะเลยอะ เออ ก็ถือว่าโอเคฮะ ถ้ามีทองติดมาแบบนี้ อ้าว ได้ชุดสีมาเพิ่มอีกแล้วครับ เออเฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดกันอย่างสุดลุ้นเลยครับผม ก็ถือว่าครั้งนี้มีทองติดมาเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ดีนะทุกคน มา เรามาดูครั้งต่อไปฮะ สิบกล่องเหมือนเดิม แล้วผมก็จะเป็นการเลือกเองครับ เมื่อกี้เลือกจากขวาไปซ้าย ครั้งนี้ผมจะเลือกจากซ้ายไปขวา นะครับ ด้วยเทคนิคของเรา ก็หวังว่าน่าจะดีครับ อันแรกไม่เอาครับ เอาอันที่สองเลย ปับ ชิ้นส่วนครับ อันนี้เลยครับ กดปึ๊บ ชิ้นส่วนอีกแล้วครับ กดปั๊บ ชิ้นส่วนอีกแล้วครับผม อุ้ย เปิดปึ๊บ ชิ้นส่วนอีกแล้วครับผม เฮ้ย เปิดครับ ชิ้นส่วนอีกแล้วครับ แต่เป็นชิ้นส่วนแบบ สองพันห้าร้อย เลยทีเดียว เปิดครับ เฮ้ย ทองจะไม่ออกเลยเหรอ ติดติดกันเลยครับ โอ้โห งานนี้ งานนี้ขอถอนคำพูดครับ ไปเปิดอันแรกดูก่อนครับ อันแรกอาจจะดวงดีนะครับ ปึ้ง ปึ้ง ชิ้นส่วนหมดเลยฮะทุกคน ทองอยู่ไหน มีทองไหมหนอครั้งนี้ ขอข้ามสองอันเลย เปิด ชิ้นส่วนอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ยังไง อ้าย ได้ชุดสีอีกแล้วทุกคน สงสัยครั้งนี้จะไม่มีทองรวมอยู่ด้วยหรือเปล่า แน่ ผมถึงไม่ได้นะ อ่า ก็เรียกได้ว่าเป็นของรางวัลที่คุ้มค่าครับ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าน้อยๆนะ ก็นี่คือ หนึ่งพัน ชิ้นกันเลยทีเดียวครับ อ่ะ โอเคฮะ ไปต่อไม่รอช้าครับ ตอนนี้ก็เก้านาทีเข้าไปแล้วนะ เหลืออีกแปดร้อยครับ อ้าว เปิดสิบกล่องไม่ได้แล้วนะทุกคน มันเหลือแปดร้อยครับ แปดร้อยเจ็ดสิบนะ ก็จะเปิดทีละกล่อง รัวๆ เปิบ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  เปิบชิ้นส่วนมาครับ ไม่ต้องสน กดเลย ได้มาอีกหนึ่งพันครับ เปิดแบบนี้เลยฮะ เดี๋ยวจะได้กล่องการันตีครับ เดี๋ยวไปลุ้นกล่องการันตีกันนะ อุ้ยทองตรงกลาง ทองตรงกลางทุกคน ทองตรงกลาง เรียบร้อยครับ ได้ทองอีกแล้วฮะ โอ้โห ครั้งนี้ผมบอกเลยว่า ไม่เค็มนะทุกคน ไม่เค็มเหมือนกับครั้งที่ต่อๆมาครับ นี่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครั้งต่อๆมา ครั้งที่ผ่านมา โอ้โห ตื่นเต้นจัดพูดผิดกันเลยทีเดียว ชิ้นส่วน สองพันห้าร้อย ครับ นะครับ ผมกดทางซ้ายบ้างดีกว่า นี่ โอ้โห ว้าว ได้ สองพันห้าร้อย ครับ น่าจะเป็นขนาดเล็ก นี่ ต่อไปเป็นกล่องการันตีทุกคน ดูซิว่าจะได้ปืนเป็นกระบอกกับเขาบ้างไหม โอ้โห ชิ้นส่วนรัวๆเลยพี่ ขอเป็นกระบอกหน่อย ฟับฟับ โอ้โห มีเหรียญอยู่ร้อยเหรียญครับ แล้วก็มีชุดสี โอ้โห ชุดสีนี่ออกจังเลยนะ เนี่ย ได้ชุดสีอีกแล้วทุกคน นะครับ ชุดสีนี่ออกบ่อยมากๆนะ อ่า โอเคฮะ ต่อไปก็น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายกันแล้วนะ เป้ง เพราะว่าเหรียญหมดแล้วนะครับ อึบอึบชุดสีอีกแล้วทุกคน เอ้ย กดเลย ได้ชิ้นส่วนสกายลอสมาอีกหนึ่งพันครับ อ่า โอเคฮะ การเปิดกล่องสุ่มอีเวนต์นะครับ อี พี สองของผมนั้นก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะ เพราะว่ามันหมดเหรียญแล้วสำหรับกล่องที่สองกล่องกลางนะครับ อี พี ที่สามเราจะมาเปิดกล่องนี้กันครับ ผมก็คือกล่องริมนะครับ นี่ดูซิว่าจะได้อะไร อุ้ยมีไททันใหม่ มีไททันนะครับ เขาเรียกว่า skin ใหม่ครับ ปืนใหม่ นี่เลยของดีๆทั้งนั้นครับ ยานแม่นะ ซึ่งผมก็มีแล้วแล้วก็มีเหรียญนะครับ เอาไว้คุยกันนะครับ ใน อี พี ต่อไป ก่อนจะลาจากกันไปนั้นแน่นอนครับ เราก็ต้องไปดูหน่อยว่าครั้งนี้เราได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างไหม เฮ้ย มีตั้งสี่กระบอกแล้วทุกคน เอ้ย สี่อย่างครับ อุ้ย ได้สกายลอสนะทุกคนเป็นตัวครับ รับเลยนะครับ นี่แหละครับ คือการได้อานิสงส์ของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชิ้นส่วนมารวมกันครับ เอ่อ ไปดูอาวุธบ้างครับ ว่าได้อะไรมาเพิ่ม โอ้โห อาวุธได้ตรงนี้มาเพิ่มทุกคน สองกระบอกกันเลยทีเดียวนะ นี่ครับ ขนาดเล็กวะเนี่ย นี่ครับ ตามใจปรารถนากันเลยทีเดียว ขนาดเบาครับ ผมได้ถึงสองกระบอกเลยนะนี่แรกเลยครับ โอ้โห นะครับ ได้เยอะแต่ไม่มีปัญญาอัพ เออ นี่ครับ แรกอีกครับ โอ้โห ยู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  สุดยอดกันเลยทีเดียวฮะ นะครับ แจ่มแมวครับ ป้าบ นี่ขนาดเล็กสองกระบอก และตามมาด้วยเจ้าฮัมเมอร์ครับ ก็คือขนาดหนักนะครับ ปืนขนาดหนักครับ นี่ ได้อีกสองกระบอกครับ โอ้โห สองหมื่นสามพันชิ้นส่วนนะ ว้าวว้าว นี่เลย แรกครับ เปิดครั้งนี้บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆนะ นะครับ คุ้มมากๆครับ กับเหรียญทั้งหมด เก้าพัน เอาหมุนหมุน หมุนยังไง อย่า เร็วหน่อย โอ้โห จะหมุนอีกนะ สงสัยเน็ตไม่ค่อยดีครับ วันนี้คนหยุดเยอะ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าแม็กครับ เจ้าแม็กของเรานั้นผมก็ได้มา โอ้โห เกือบจะได้สองกระบอกครับ ขาดไป หนึ่งพัน ชิ้น นะ ตอนนี้ก็มีอยู่ หมื่นเก้าพัน ครับ รับไว้ก่อนครับ แหมอยากได้อีกสักอีกแหมอีกสักพันชิ้นก็จะ ไปเยอะเลยนะ ถ้าได้อีกพันชิ้นเนี่ย ก็จะได้อีกหนึ่งกระบอกครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียว นะครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนั้นคงจะมีความสุขสนุกสนานนะครับ เข้ามาคอมเมนต์กันได้เยอะๆนะ ว่าเออมาแซวกันได้ครับ เรียกอะไรอ่ะ คุยกันเฮฮาครับ ตามภาษาคนเล่นเกมเดียวกันนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องลาแล้วล่ะ โอ้โห <coughs> ขออภัยฮะ มาแอมช่วงท้ายด้วยนะ ก็เปิดกันยาวๆแบบนี้เลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับความสนุกของการเปิดกล่องสุ่มครับ นะ ใน อี พี ที่สาม สำหรับ อี พี สอง นี้ต้องลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ